รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในสังคมไทยของเรา นอกจากเป็นเรื่องของบุหรี่ กับเหล้าแล้วซึ่งเป็นอบายมุขแล้ว ก็ยังเป็นเรื่องของการพนันขึ้นมาอีก วันนี้คนที่พูดเรื่องนี้ได้ก็คือผู้ที่ทำงานวิจัยกับพฤติกรรมการเล่นการพนันในสังคมไทยของเรา ดรธีรรัตน์ พันทวี วงศ์ธนะเอนก จากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
เราก็มีหลายวัยนะคะ อย่างคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงและโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่คนในครอบครัวเรานี่สิคะ ซึ่งเป็นเด็กและเยาวชนเนี่ย วุฒิภาวะเขายังไม่พอ เขายังตัดสินใจเองไม่ได้ ไปโรงเรียนก็ต้องมีคนคอยเซ็นคอยให้ความเห็นกำกับดูแลเสมอ และโดยเฉพาะยิ่งวังวนการพนันเนี่ย เด็กที่ยังไม่มีวุฒิภาวะ ในเมื่อต้องเผชิญกับการพนัน เขาจะมีความรู้ไม่เท่าทัน ต้องบอกว่าหลายคนที่ยังไม่เข้าใจว่าเมื่อเด็กไปเผชิญการพนันแล้วเนี่ยมันมีผลต่อพัฒนาการของเด็กมากนะคะ เนื่องจากช่วงวัยเริ่มต้นของเด็กเนี่ยสมองกำลังต้องทำงาน และต้องได้รับการพัฒนาให้ครบทุกส่วน สมองส่วนหน้านะคะ สมองส่วนตรงนี้เป็นสมองที่ใช้ในการคิดวิเคราะห์นะคะ คิดวิเคราะห์ปัญหา คิดวิเคราะห์เรื่องราว เอาไว้ตัดสินใจ เอาไว้ยับยั้งชั่งใจ แต่ถ้าเด็กติดพนันเมื่อไหร่ เราจะไม่ค่อยได้ใช้สมองส่วนนี้ จะไปใช้สมองส่วนกลางแทน ซึ่งสมองส่วนนั้นก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ การที่จะตัดสินชนะแพ้หรือการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ถ้าเด็กติดพนันเมื่อไหร่ สมองส่วนหน้าจะไม่ถูกทำงาน มันจะพรุนนิ่งตัวเอง คือมันจะทำลายตัวเอง โตขึ้นมาสมองส่วนนี้จะหายไป จะมีแต่สมองส่วนกลาง ซึ่งเป็นอารมณ์ เป็นความรู้สึกรอไม่ได้ เป็นคนที่ไม่มีคุณภาพ ขาดความคิดวิเคราะห์ที่จะทำให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคต คุณพ่อคุณแม่ต้องไม่เผลอไปใช้ลูกไปซื้อหวย ไปซื้อลอตเตอรี่ หรือไปดูต้นทางพ่อแม่จะเล่นไพ่อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดว่าแม้ลูกไม่เล่น แต่ลูกมาเกี่ยวข้องแบบนี้เขาก็จะซึมซับนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือผลเสียที่เกิดขึ้นกับลูกหลานเราค่ะ
เพียงแต่คุณพ่อคุณแม่ทราบว่าการที่จะให้เด็ก ได้มีส่วนร่วม ในการรับรู้ในพฤติกรรมการพนันของตัวท่าน หรือคนในบ้าน หรือโอกาสที่จะให้เด็กมีส่วนกับในเล่นการพนันทั้งทางตรงทางอ้อม จะส่งเด็กไปสู่เส้นทางในชีวิตอย่างไร คุณพ่อคุณแม่จะทราบว่าสิ่งนั้นไม่ควรจะเป็นสิ่งที่ท่านเลือกที่จะทำเลย พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง